สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย อาหารประเภทเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ หรือว่าเส้นพาสต้าก็ตามเนี่ย เป็นอาหารที่ทำง่ายอร่อยง่าย ๆ สามารถไปผสมผสานสร้างไอเดียไม่รู้จบเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบนะคะ วันนี้เราจะนำเสน่ห์ไทยแท้ๆ จากเครื่องแกงเขียวหวานแล้วก็แกงแดง ไปสร้างอาหารที่เป็นจำพวกเส้นนะคะ แปลกๆ ให้คุณผู้ชมลองไปทำกันดูแต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปพบกับน้องฮันนี่ วันนี้เขาจะมาพร้อมกับความรู้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของใบสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสะระแหน่ค่ะ ไม่ใช่สาระแหน่นะคะสะระแหน่ค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันมีประโยชน์ยังไง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งในช่วงเสน่ห์ไทยให้ความรู้กับฮันนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาติดตามเรื่องของอาหารไทย รวมทั้งสมุนไพรไทยที่น่าสนใจนะคะ ถ้าพูดถึงอาหารประเภทยำพล่าหรือว่าลาบเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะจะมีผักอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะผักชนิดนี้จะทำให้อาหารจานเด็ดของเรานั้นมีรสชาติที่ทั้งจัดจ้านแล้วก็หอมอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าน่ารับประทานขึ้นเยอะเลยค่ะ ผักที่ว่านี้ก็คือสะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่เป็นพืชดั้งเดิมของทวีปยุโรป เป็นพืชล้มลุก วงเดียวกันกับกะเพรา โหระพา และแมงลัก ลำต้นกลมสีเขียวหรือม่วง แตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็เลื้อยไปตามดิน ส่วนยอดตั้งชูขึ้น สีเขียวหรือเขียวแกมม่วง มีขนสั้นนิ่มปกคลุมอยู่ทุกส่วนของลำต้น ใบรูปหอกมีกลิ่นหอม ปลายใบกลมมนนะคะ ขอบใบจักแบบซี่เลื่อย ดอกสีชมพูอมม่วง ออกเป็นช่อที่ปลายยอด สาระแหน่แตกยอดได้ตลอดปี สำหรับประเทศไทยนั้นสาระแหน่จัดเป็นผักสวนครัวที่ปลูกตามบ้าน สามารถพบได้ทุกภาคค่ะ
คุณผู้ชมคะเนื่องจากใบสะระแหน่นั้นมีกลิ่นหอมเย็นนะคะ คนจึงนิยมนำมาปรุงแต่งอาหารกันค่ะ เพราะใบสะระแหน่นั้นสามารถนำมาดับกลิ่นคาวของอาหารประเภทยำและลาบได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สามารถมาทานกับแกล้มได้กับแหนมเนืองอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็มีคนจำนวนหนึ่งนำใบสะระแหน่เนี่ยนะคะ มาตกแต่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้ดูเก๋ไก๋สวยงามด้วยค่ะสรรพคุณของใบสะระแหน่มีมากมายนะคะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันต่อเลยค่ะ
ใบสะระแหน่สดนำมาตำแล้วพอก สามารถแก้ปวดบวม ผื่นคัน สามารถนำมาชงเป็นชาดื่มบรรเทาอาการหวัด ขับเหงื่อ ระบายความร้อน แก้ปวดท้อง ขับลมในลำไส้ และช่วยย่อยอาหาร สารเมนทอลในสะระแหน่มีคุณสมบัติเย็น ใช้รักษาอาการอ่อนเพลีย บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน หลอดลมอักเสบ และหอบหืดค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากสะระแหน่นั้นจะมีประโยชน์ทำให้อาหารอร่อย แล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วเนี่ยนะคะ ชื่อของสะระแหน่เองนั้นก็มีจำนวนมากนะคะ แต่เรียกว่าไม่น้อยไปกว่าคุณสมบัติเลยละค่ะ
เริ่มจากชื่อภาษาอังกฤษกันก่อนเลยนะคะ สะระแหน่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า peppermint garden mint kitchen mint ส่วนชื่อไทยเริ่มจากภาคกลางค่ะ เรียกสะระแหน่ว่าสะระแหน่หรือสะระแหน่สวน ภาคเหนือเรียกหอมด่วน ภาคใต้เรียกมักเงาะ สะแหน่ หอมเดือน และอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเรียกว่าผักไส้เทียนหรือผักหอมใบมนค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากสะระแหน่นั้นจะมีชื่อเรียกหลายอย่างนะคะสรรพคุณทางยาเพียบพร้อมอีกด้วยค่ะ และยังมีทั้งแคลเซียม เหล็ก วิตามิน บี วิตามิน ซี เบต้าแคโรทีน เรียกได้ว่าประโยชน์อัดแน่นจริงๆเลยนะคะ คราวต่อไปคุณผู้ชมทำยำหรือว่าทำลาบอย่าลืมใส่ใบสะระแหน่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ เพราะช่วงหน้าพี่ป้อมีเมนูเด็ดมาฝากกันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
เส้นพาสต้าสองอย่างของเราวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคย อันนี้จะเรียกว่าเพนเน่ สีแปลกๆเนี่ยบางครั้งนะคะจะกลายเป็นแครอทผสมด้วย หรือบางครั้งเนี่ยเขาก็จะผสมด้วย sun-dried tomato ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีอีกเส้นหนึ่งเรียกว่าทาทยานี่นะคะ มันจะเป็นเส้นคล้ายๆกับเฟตโตชีนี่แต่ว่ามันจะมีความนิ่มกว่า แล้วก็เส้นสั้นกว่านิดนึง ส่วนใหญ่สีเขียวจะเกิดจาก spinach ค่ะ ความเก๋ของซอสอันนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นจากเราจะมีปลาแซลมอนที่เป็น smoked salmon ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นปลาแซลมอนที่ทานเย็นๆนะคะ มันจะดิบนิดนึง คุณผู้ชมได้มาปึ๊ด คุณผู้ชมก็จะนำมากรีดตัดเป็นเส้นบางๆเอาไว้เลยนะคะ เราจะไม่นำปลาแซลมอนลงไปใส่กระทะด้วย แต่เราจะเตรียมเอาไว้นะคะ เพื่อจะใส่ตอนจบ เส้นประมาณอย่างนี้นะคะ บางๆ ส่วนเครื่องปรุงของเราวันนี้นะคะ เราก็จะมีน้ำมันมะกอกเล็กน้อย ใส่เนยสดลงไปผสมกันนะคะ ตามด้วยกระเทียมสด เสร็จแล้วเนี่ยจำได้ไหมคะ เวลาเราทำอะไรกับเนยเนี่ย เราควรจะต้องหรี่ไฟหรือว่ายกลงแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เสน่ห์ไทยของเราก็คือน้ำพริกแกงแดง ประมาณแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องใส่เยอะเราทำพาสต้าค่ะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีความหอม คุณผู้ชมนำน้ำตาลทรายนะคะ แค่พินช์เดียวนะคะ ไม่ถึงครึ่งช้อนด้วยซ้ำใส่ลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้หอมหวนนะคะ เราจะเติม ครีมสดลงไป นี่คือครีมที่ค่อนข้างติ๊กนะคะ กลับเข้ามา ที่ ความร้อนอีกแล้วค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เครื่องแกงเนี่ยทำกับกะทิก็ได้นะคะ ใส่ ได้หมดเลยเนี่ยเครื่องแกงเราไปอยู่กับครีมของฝรั่งเขาก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเติมนี่คือไทม์สดนะคะ ไทม์ก็จะเป็นก้านแบบนี้เป็นใบสวยๆแบบนี้ ใส่ไทม์ลงไป แล้วก็เติมด้วยพริกไทยดำค่ะ หอมทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วลงไปเลยนะคะ เจ้าตัวเพนเน่ที่ลวกไว้แล้ว ยกลงจากเตานะคะ คน ครีมสดจะอร่อยมาก เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เตรียมจานเลยนะคะ เมื่อยกลงจากเตาแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำปลาแซลมอนนี่แหละค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้ ลงไปโรยนะคะ คลุกเคล้า กับครีมแล้วก็ซอสทั้งหมด แล้วพร้อมที่จะเทใส่จานได้เลย นำไทม์สดมาตกแต่งสักหน่อยนะคะ เพื่อความหอม แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้พาสต้าจานแรกมีสโมกแซลมอนแล้วล่ะค่ะ สำหรับจานที่สองนะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม เราก็จะมีน้ำมันมะกอกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนยสดค่ะ ถ้าเตายังไม่ร้อนมากไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเตาร้อนคุณผู้ชมต้องนำเนยสดออกมาเลย ส่วนผสมของเราจะมีไวท์ไวน์นะคะ ไวน์ขาวกระเทียมหัวหอมซึ่งจะลงไปก่อน กระเทียมสดสับนะคะ แล้วก็หัวหอม หอมใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมคะมันจะหวานแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาคุณผู้ชมใส่ลงไปคนให้เข้ากับเนย กลิ่นหอมก็จะออกมาทันทีทันใด เสน่ห์ของไทยวันนี้เราก็จะใส่ แกงเขียวหวานนะคะ เครื่องแกงเขียวหวานเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ไปแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นไม่ต้องเยอะ เมื่อเครื่องแกงเขียวหวานเข้ากับเนย น้ำมันมะกอก กระเทียมหัวหอมเรียบร้อยแล้ว นำ คอลีฟลาเวอร์ หรือว่าดอกกระหล่ำเล็กๆเนี่ยนะคะ ลงไปพร้อมกับไก่ มันจะได้สุกไปพร้อมๆกัน คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ โรยน้ำตาลนิดเดียวนะคะ หยิกขึ้นมาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า pinch ก็คือประมาณจิ๊ดเดียวเองค่ะ จิกออกมาเลย แล้วคุณผู้ชมก็จะนำ ไวน์ขาวเนี่ยใส่ลงไปเพื่อให้มันมีความหอมนะคะ คุณผู้ชมจำไว้นะคะ เวลาทำกับข้าวกับไวน์เนี่ยอย่าปิดฝาเด็ดขาด ถ้าปิดเนี่ยไวน์มันก็จะทำให้อาหารนั้นขมทันที เราจะต้องปล่อยให้แอลกอฮอล์เนี่ยระเหย ออกไปเหลือแต่รสชาติที่อร่อยแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ใส่ไวน์ลงไป เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็จะนำครีมสด ใส่ลงไป ตามด้วยพริกไทยดำ เยอะแยะมากมายตามใจเรานะคะ ถ้าใครชอบรสชาติเข้มข้นก็ใส่เยอะๆ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีไวน์ระเหยไปพอสมควรแล้วนะคะคุณผู้ชม เราจะนำเส้นลงไปเลย ต้องเสิร์ฟทั้งกระทะ เมื่อเส้นของเรานะคะ ดูดซึมน้ำซอส ครีมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว เราก็จะปิดไฟ ทันทีทันใดนะคะคุณผู้ชม ยกขึ้นจากเตาค่ะ แล้วก็นำไข่ ที่เราตีเตรียมเอาไว้ลง ไข่ก็จะเข้าไปอยู่กับครีมอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ท็อปปิ้งด้วยพาร์มาซันชีสค่ะ พร้อมที่จะลงจานได้ทันที ก่อนจะเสิร์ฟนะคะ ก็โรยหน้าด้วยพาร์มาซันชีสอีกสักนิด แล้วก็นี่คือเบคอนทอดค่ะ กรอบๆหอมๆอยู่ข้างบน เสร็จแล้วนะคะ พาสต้าทั้งสองชนิดกิ๊บเก๋ทีเดียวนะคะ พาสต้าที่เป็นเพนเน่กับ smoked salmon แล้วตัวนี้เป็นทาเลียนี่นะคะ เป็นครีมซอส มีไก่ แล้วก็มีผักสวยงามค่ะคุณผู้ชมหอมมากๆเลยเพราะว่าเรามีเสน่ห์เครื่องแกงของไทยทั้งสองอย่างค่ะเอาละค่ะพบกับรายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยได้ใหม่นะคะคราวหน้าแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้สูตรวันนี้นะคะเขียนมาขอเราได้เลยทางนี่ค่ะ address ข้างล่างนี้เลยแล้วเราจะส่งไปให้เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เคล็ดลับการทำซอสคาโบนาร่าให้มีเนื้อเนียนไม่เป็นก้อนทำได้โดยก่อนที่จะใส่ไข่ลงไปในกระทะจะต้องยกกระทะลงจากเตาก่อนเพื่อไม่ให้ไข่โดนความร้อนจากเตาโดยตรงไข่ก็จะค่อยๆสุกและไม่จับตัวกันเป็นก้อนจึงทำให้ซอสที่ได้มีเนื้อเนียนเข้ากันมากเลยค่ะ